ศาลแขวงลพบุรีจังหวัดลพบุรีได้จัดให้มีโครงการศูนย์สมานฉันท์และสันติวิธีซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของศาลยุติธรรมในการให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการระงับข้อพิพาททางเลือก เพื่อให้ประชาชนสามารถระงับข้อพิพาทได้ด้วยตนเองด้วยความสมานฉันท์ รวมทั้งการให้ความสำคัญกับการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของประชาชนที่มีความสะดวกรวดเร็วและทั่วถึง
ศูนย์สมานฉันท์และสันติวิธีของศาลแขวงลพบุรีเนี่ยก็มีที่มาจากนโยบายของท่านประธานศาลฎีกาท่านปัจจุบันนะครับที่ท่านจะส่งเสริมสนับสนุนวิธีการระงับข้อพิพาท ที่เกิดขึ้นในศาลเนี่ยด้วยกระบวนการยุติธรรมทางเลือกให้คู่ความเนี่ยสามารถระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นไปด้วยความสมานฉันท์ทั้งในคดีแพ่งแล้วก็ในคดีอาญากระบวนการยุติธรรมทางเลือกเนี่ยก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งซึ่งแยกออกมาจากกระบวน ยุติธรรมกระแสหลักซึ่งจะทำให้คู่ความเนี่ยสามารถ ระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ยด้วยความรวดเร็ว นะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมได้ให้กับคู่ความได้ไม่แพ้กับกระบวนการยุติธรรมกระแสหลักเหมือนกันแล้วก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับคู่ความด้วย
กระบวนการสมานฉันท์และสันติวิธีเป็นการบริหารจัดการคดีอาญาโดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้คู่ความระงับข้อพิพาทด้วยหลักสมานฉันท์และสันติวิธี โดยให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ต่างๆตามกฎหมายขั้นตอนการดำเนินคดีของศาลตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนสิ้นสุดกระบวนการและทางเลือกในการระงับข้อพิพาทตลอดจนผลดีผลเสียในการดำเนินคดีต่างๆในศาลสร้างจิตสำนึกและความรับผิดชอบในการกระทำของคู่ความต่อสังคมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่จำเลยผู้เสียหายรวมทั้งญาติและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแห่งคดีในแง่มุมของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงแห่งการกระทำผิดอาญาเป็นรายคดี โดยผู้พิพากษาเป็นผู้ดำเนินการทำให้คู่ความสามารถสอบถามข้อสงสัยต่างๆได้โดยตรงมีผลให้คู่ความไม่ถูกหลอกลวงจากผู้แสวงหาประโยชน์ในทางมิชอบและสามารถตัดสินใจได้ว่าจะให้การต่อศาลอย่างไรพร้อมทั้งปรับเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติของผู้กระทำผิดและผู้เสียหายต่อสถานการณ์แห่งคดีให้มองถึงการฟื้นฟูและเยียวยาแก้ไขผู้เสียหายและผู้กระทำผิด
ศูนย์สมานฉันท์เนี่ยตั้งขึ้นมา โดยหัวใจของมันแล้วเนี่ยคือเราต้องการ จะให้ความรู้กับจำเลยที่ตกเป็น จำเลยในคดีอาญาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ ก็คือความรู้ว่าเมื่อเขาถูกฟ้องเป็นจำเลยแล้วเนี่ยเขามีสิทธิหน้าที่ อย่างไรบ้างกระบวนการที่เขาจะต้อง ดำเนินต่อไปในศาลเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไร ผลของการที่เขาจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ มีผลดีหรือผลเสียต่อเขาอย่างไร อันนี้เราจะทำให้เขาเข้าใจ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่อาจจะเรียกได้ว่า 90% เลยเมื่อเวลาเขามีคดีที่ศาลโดยเฉพาะคดีอาญาเนี่ย เขาอยากฟังจากปากคำของผู้พิพากษาเอง ว่าคดีของเขาเนี่ย เมื่อญาติพี่น้องเขาหรือตัวเขาเองถูกฟ้องแล้วเนี่ยคดีจะดำเนินไปอย่างไร กระบวนการวิธีการเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้สูตรสมานฉันท์และสันติวิธีของศาลแขวงลพบุรีเนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้เพราะเราจะมีผู้พิพากษาเนี่ยมาคอยให้ความรู้กับจำเลย
ก่อนหน้านี้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่เคยถูกค่อนขอดจากนักวิชาการหรือคนภายนอกว่าแสนไกล แสนนาน แสนแพง คือการยากต่อการเข้าถึงของประชาชน มีกระบวนการที่ยาวนาน และต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง หลังจากมีกระบวนการสมานฉันท์และสันติวิธีทำให้ลดขั้นตอน ระยะเวลาและค่าใช้จ่ายลงได้อย่างมาก รวมถึงเป็นการสร้างความสมานฉันท์ขึ้นในกระบวนการ เพิ่มโอกาสในการเยียวยาผู้กระทำผิดทำให้คืนคนดีสู่สังคมได้อีกด้วยค่ะ สัจจาผู้วงถ่ายภาพ สมรรัตน์รุ่งมณี รายงาน